สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาพบกับน้ำเช่นเคย สำหรับ Random สั้นๆในวันนี้นะคะ อ่า ต้องขออภัยที่น้ำไม่ได้ถ่ายคลิปยาวๆที่เหมือนที่เคยทำให้นะคะ คือพยายามถ่ายแล้วสามคลิปแล้วก็ต้องลบไปอะค่ะ เป็นไรไม่รู้ค่ะเพื่อนๆถ่ายไม่ได้เลยวันนี้ อ่า เลยขออนุญาตทำเป็นคลิปสั้นๆแทนเนาะ มาเรามาดูกันว่านะคะ ใครต้องการส่งข้อความมาหาเพื่อนๆในคลิปนี้นะคะ สามารถดูได้ทุกลัคนาราศีเลย เพราะเป็นคลิป Random นะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า ใครที่ต้องการส่งข้อความมาถึงคุณในวันนี้นะคะ ขอลักษณะความสัมพันธ์สามใบชัดๆ อืม ใครต้องการส่งข้อความมาหาคุณในวันนี้ โอเค แค่นี้พอนะคะ มา อาจจะเป็นเพราะน้ำเพลียๆด้วยแหละ น้ำเลยถ่ายคลิปไม่ได้เลย อ่า Three of Cups นะคะ Four of Wands Strength โอ้โห ชัดมากนะคะ คือถ้าเกิดต้องอ่านตามหน้าไพ่เลยนะคะ มันขึ้นมา ขึ้นมาสองพลังงานนะคะ ที่เห็น หนึ่งก็คือ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ อ่า น่าจะเป็น third party นะคะ เพราะสามถ้วยอีกความหมายหนึ่งก็คือ third party อืม คนคนนี้เขาอาจจะมีใครอีกคนหรือเปล่า และเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนอยู่แล้วนะคะ คนที่ต้องการจะส่งข้อความมาถึงคุณ และเขาอยากจะบอกนะคะ ว่าคุณและเขาเนี่ย เหมือนกับเป็นคนที่มีความแตกต่างกันมากๆนะคะ อ่า โอเค หนึ่งก็คือคนที่มีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนที่ต้องการส่งข้อความมาหาเพื่อนๆแล้วนะคะ อาจจะเป็นเขาหรือคุณก็ได้ที่ติด commitment สอง ถ้าไม่ได้ ถ้าเกิดไม่ได้มีเรื่องพวกนี้นะ ก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับอาจจะเคยเป็นเพื่อนกัน รู้จักกันผ่านเพื่อนก็ได้ สังคมเพื่อน สังคมออนไลน์ได้นะคะ และคบกัน คุณและเขามีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกัน และเป็นความสัมพันธ์ที่หนาแน่นนะคะ รักกันมาก ถึงแม้ว่าจะแตกต่างกันยังไงเนี่ย คุณทั้งคู่ก็ชอบที่จะอยู่ด้วยกันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันลงตัวไปหมด มันเหมือนกับคุณ <laughs> มันเหมือนกับ เอ่อ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ เขาเรียกว่าแข็งแรงอะค่ะ สตรอง คุณสองคนรักกันมาก เนี่ย แตกต่างกันยังไงก็รักกันนะคะ แต่สำหรับคนที่ อ่า ติด คอมมิชเมนต์ เนาะ ที่น้ำพูดไปต่อกรณีแรกนะคะ ก็จะประมาณนี้มีสองพลังงานนะคะ ก็สลับเอากันเลยนะ มา เดี๋ยวเราจะไปดูข้อความจากเขากันนะคะ ที่เขาต้องการส่งมา ถ้าเขาสามารถจะพูดอะไรกับเพื่อนๆได้นะคะ เขาจะพูดอะไรผ่านคลิปนี้ ถ้าเราเปิดใจ เธอจะทำให้เราเจ็บหรือเปล่า ขอโอกาสได้ไหม เริ่มต้นกันใหม่นะ จริงๆตอนนั้นก็ดีนะ ถ้ามีโอกาสเนี่ย เราก็อยากเจอเธออีก I miss you นะคะ เขาบอกว่าเขาคิดถึงคุณนะ มาต่อกันเลย อยากให้เธอเจอคนดีๆและจริงใจกับเธอนะคะ ก็อาจจะมีสองพลังงานที่น้ำพูดไปเนาะ ก็ ข้อความจะต้องแยกด้วยนะคะ ว่าเป็นข้อความของ อ่า ความสัมพันธ์ไหน ให้เวลาเราหน่อยนะ ดูแลตัวเองดีๆนะ โอเค มาค่ะ ขอโทษนะ โอเค เหลืออีกข้อความหนึ่งเนาะ ข้อความสุดท้ายค่ะ เขาต้องการจะบอกอะไร วันนี้ทำสั้นๆพอนะคะ อืม เธอเราเลือกคนผิดนะคะ เนี่ย ใครที่มี third party นะคะ คนคนนี้เขาเลือกคนผิด แล้วก็มี good night ด้วยนะ แต่สำหรับคนที่ไม่ได้มีประเด็นกันนะคะ ก็ คัดเฉพาะข้อความที่แบบ ตรงกับความสัมพันธ์นะคะ ประมาณนั้น ทีนี้นะ น้ำขอคำแนะนำก่อนที่จะไปเข้าไพ่เพลงนะคะ คำแนะนำความสัมพันธ์นี้ คิดในเชิงบวกไว้นะคะ ความคิดที่ดีจะดึงดูดเรื่องราวดีๆนะคะ ไม่ว่าเราจะเจอเหตุการณ์อะไรอยู่ก็ตามนะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ แบบผ่านมันไปได้ แล้วก็คิดในเชิงโพสิทีฟไว้ก่อนเลย อืม เดี๋ยวทุกอย่างนะคะ ก็จะดึงดูดมาตามพลังงานของเรานะคะ มาน้ำขอไพ่แองเจิลหนึ่งใบ อืม วันนี้น้ำไม่ค่อยมีแรงพูดนะคะ ต้องขออภัย แต่อยากทำคลิปนะคะ <laughs> เป็นคนดื้อๆคนหนึ่ง ที่แบบ อือหือ ความโรแมนติก trust นะคะ สำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกันนะคะ และยังรักกันดีอยู่เนี่ย ที่น้ำพูดไปในกรณีที่สองนะคะ คุณสองคนโรแมนติกกันมากนะ แล้วก็มีความเชื่อใจกันมากๆด้วย เนี่ย trust นะคะ เขาขอให้คุณนะเชื่อใจกันให้มากๆนะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์ที่ดีเนาะก็ ต้องอาศัยซึ่งความเชื่อใจด้วยเป็นหลักนะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะ มาน้ำขอ เพลงนะคะ <laughs> ให้ความสัมพันธ์นี้ ขอเพลงหน่อยนะคะ อาจจะเป็นเพลงของคุณหรือของเขาก็ได้นะคะ เดี๋ยวไปดูกัน เพลงงอนะคะ งอ <laughs> เพลงงอ เจ้าของที่นะคะ สบายดีไหม อยู่ตรงนี้เสมอนะคะของแคลสโอ้โหเพลงนี้เพราะมาก เพื่อนๆลองฟังดูนะคะเพลงเนี้ย อืมใต้สำรับนะคะเพิ่งรู้ว่ารักนะคะ โอเค แป๊บหนึ่งนะคะน้ำขอวางดีๆก่อน อืม สากลด้วยไหมสากลสองเพลงเนาะ ฟึบ Stay with me นะคะ Too soon มาอีกแล้วนะคะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ Random สั้นๆเนาะอืมขอทุกคนนะคะสมหวังในความรักแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะต้องขออภัยจริงๆที่น้ำไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงในวันนี้นะคะโอเครักษาสุขภาพกันด้วยนะคะวันนี้ก็บ๊ายบาย